ไปเช็คพลังงานที่บ้านเพื่อนๆดีกว่านะคะ พลังงานอะไรนะคะที่อยู่ในบ้านเพื่อนๆนะคะ 1 2 และ 3 1 2 และ 3 นะคะ อันนี้ข้าพเจ้าขอเล่นด้วยนะคะ 2 และ 3 เป็นคนช่างเจรจานะคะ เป็นผู้ใหญ่ ใจดีนะคะ มีความนิ่งสุขุมนุ่มลึกนะคะ เก็บอารมณ์เป็น วางแผนงานเป็นนะคะ เจรจาเก่งนะคะ แล้ว แต่มีอารมณ์แบบ แอบวิตกกังวลนิดๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆชาวกองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งนั่นเองนะคะ มันก็เลยมีอารมณ์ที่สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยนะคะ มีบางอย่าง สะสมอยู่นะคะ อาจจะเป็นความกลัวความวิตกกังวลนะคะ ความไม่แน่ใจ ความลังเลใจ ความเหงา หรือว่าอารมณ์บางอย่างอะนะคะ อารมณ์ แบบนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ แต่ถ้าเป็นยามกลางวันนะคะ เพื่อนๆจะ บู๊การงานมากๆนะคะ เก่งทางด้านเจรจานะคะ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ แล้วก็ ชอบการลงทุนด้วยนะคะ เป็นหวัดนะคะ เพื่อนๆ อย่ารำคาญนะ ชอบการลงทุน รักการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆจะมีแววทางด้านนี้มากๆเลยนะคะ รู้ว่าเราเนี่ยนะคะจะเก็งกำไรตรงไหนอะไร พลังงานนะคะ ที่อยู่ในบ้านของเพื่อนๆนะคะ เจ้าที่ออกมาเห็นเด่นชัดเลยนะคะ เจ้าที่ เห็นเป็นเจ้าที่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นพลังงานผู้หญิง นะคะ เป็นพลังงานผู้หญิง น่าสนใจ เพื่อนๆคะ ไม่ว่านะคะ เพื่อนๆจะอาศัยอยู่บ้านหลังนี้มา นานหรือยังไม่นานหรืออะไรยังไงนะคะ แต่พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ ขึ้นมา บ้านหลังนี้นะคะ ที่ที่เพื่อนๆอาศัยอยู่นี้นะคะ จะนำพาเพื่อนๆนะไปสู่ จุดที่เพื่อนๆต้องการได้ นะคะ ให้ ให้ ศรัทธา นะคะในพลังงานที่เพื่อนๆที่อยู่อาศัยกับเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่ขอนิดนึงนะคะพยายามอย่าทะเลาะกันในบ้านนะ อันนี้นะคะอย่าพยายามทะเลาะกันในบ้าน คือบางทีมันก็ ไม่ไหวจริงๆนะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ไหวเนาะยังไงดี นะคะอีกอันนึงนะคะ พลังงานที่ อยู่ในบ้านเพื่อนๆนะคะ เขามองเห็นนะคะว่าเพื่อนๆเครียดนะ เครียดแต่เขาจะเป็นกำลังใจให้ นะคะเขาเป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้เพื่อนๆนะคะ คือพลังงานออกมานี่เด่นชัดมากๆนะคะว่า ตอนกลางคืนนะคะยามค่ำคืนเพื่อนๆจะเกิดความวิตกกังวลนะคะมันจะมีความคิดอะไรหลากหลายวิ่งซ้อนทับเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้เพื่อนๆเครียดเนี่ยแล้วก็อาจจะนอนไม่หลับด้วยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า อยากให้เพื่อนๆนะคะจงมั่นใจนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่า พยายามอย่าทะเลาะกันในบ้านนะคะแล้วบ้านหลังนี้นะคะถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจงานการค้าการขายดีๆนะ เจริญรุ่งเรือง นะคะไปถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะจุดธูปบูชาเจ้าที่นะคะถ้าใครมีศาลพระภูมิเนาะตี่จูเอี๊ยะหรือ เราไม่ต้องจุดธูปก็ได้แค่ยกมืออธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วก็แผ่บุญกุศลให้ท่านด้วยนะคะ กองนี้ ดีงามดูพลังงานโดยรวมของชาวกองสองก่อนนะคะเป็นคนที่ เจ็บและจำนะ เจ็บและจำและถือว่าการเจ็บครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ มีคุณค่ากับคุณมากๆเลยนะคะทุกความเจ็บปวดเลยนะคะ ชอบลงทุนในทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อหุ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าชอบลงทุนอะไรที่มันงอกเงยขึ้นมานะคะแล้วก็เก่งทางด้านงานเฉพาะด้านนะคะอะไรที่เป็นยูนิคความสามารถพิเศษส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยนะคะเก่งทางด้านการบริหารจัดการ นะคะงานการค้าการขายอะไร หลายๆอย่างของเพื่อนๆเนี่ยเก่งหลายอย่างนะไม่ใช่อย่างเดียวนะคะแล้วก็มีพลังงานแห่งการขับเคลื่อนนะคะไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ บุกตะลุยหรือว่าชอบทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางที่มันจะต้องเดินทางที่มันจะต้องติดต่องานการค้า การขายนะคะงานต่างประเทศก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะสายบุญนะคะยังไงเพื่อนๆต้องเจอท่าน นะคะ แล้วท่านก็ ท่านน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ ท่านเอ็นดูเพื่อนๆนะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย เอ็นดูเพื่อนๆเหมือนลูกเหมือนหลานอะนะคะ มักจะให้เลขเด็ดๆตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆว่าท่านดูแลท่านคุ้มครองอยู่นะ ไอ้สิ่งที่บอกว่ามันไม่ดีอะบางทีมันก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาในบ้านของเพื่อนๆนะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าท่านโปรเทคไว้ ท่านคุ้มครองไว้นะคะ นี่คือพื้นที่ของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครเข้ามาที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนึกถึงท่านนะคะ เวลาเข้าบ้านหรือว่าเวลาทำบุญนะคะ ลูกกลับมาแล้วนะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บารมีของลูกเทวดานะคะ ที่ดูแลคุ้มครองบ้านหลังนี้ บ้านเลขที่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะ ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ออกไปทำงานก็ฝากบ้านด้วยนะคะ บ้านนี้ของกองสองก่อนนะ น่าจะมีเลข6อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกอง3กันนะคะ เพื่อนๆใฝ่ธรรมะธัมโมมากเลยนะคะ ชอบศึกษาแนวปรัชญานะคะ คำสอนนะคะ คำสอนแนวปรัชญานะคะ แล้วก็เป็นสายพุทธก็ได้นะ สายพุทธฮินดูก็ได้ แล้วสายพุทธเต่าก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีเซนส์ลางสังหรณ์แม่นมากนะคะ แล้วก็เก่งสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ เก็บอารมณ์อยู่ รู้จักดูคนเป็นนะคะ รู้จักเจรจานะคะ บริหารงานเก่งนะคะ มีความเฉียบคมเด็ดขาดด้วยนะคะ พลังงานที่อยู่ในบ้านเพื่อนๆนะคะ เป็นพลังงานที่ดูอบอุ่นจังเลยอะโอ้โห กองนี้นะคะ พลังงานที่อยู่ในบ้านเพื่อนๆ เป็นพลังงานที่น่ารักมากๆ ดีมากๆ อบอุ่นมากๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะผิดหวังอะไรมานะคะ ท่านรับรู้นะคะ ท่านรับรู้ ท่านพยายามจะบอกเพื่อนๆว่าไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ท่านพยายามที่จะส่งพลังงานที่ดีๆให้เพื่อนๆน่ะนะคะ เป็นพลังงานความอบอุ่นที่บอกไม่ถูกนะเวลาเข้าบ้านหลังนี้นะคะ และเพื่อนๆรู้สึกบอบช้ำมา จากการทำงานนะ จากเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ พอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้มันรู้สึกแบบเยียวยาจิตใจอะ รู้สึกถึงพลังงานความรักความอบอุ่นของครอบครัวได้นะคะ ท่านมีพลังงานอีกอย่างหนึ่งคือเป็นพลังงานนักรบนะคะ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยที่เพื่อนๆมองไม่เห็นทั้งหลายเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้นะคะ มีพลังงานที่ท่านคุ้มครองอยู่อย่างเหนียวแน่นด้วยนะ ท่านเก่งมากนะจะบอกให้กองนี้นะคะ ท่าน มีอำนาจมีบารมีมากนะคะ มีอำนาจมีบารมีนะคะ ก่อนที่ท่านจะ ได้รับ ตำแหน่ง นี้ตำแหน่ง เจ้าที่นะคะหรือว่าผู้ดูแลบริเวณนี้นะคะ ท่าน ในอดีตท่านน่าจะ ใช้เวทเป็นอะไล่เวทเป็นหรือว่าแบบ เป็นจอมขมังเวทอะไรประมาณนั้นเลยอะนะคะ และเมื่อท่านมา ดูแลคุ้มครองเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ท่านเก่งมากๆนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆได้ ด้วยบารมีของท่านเลยนะคะและเพื่อนๆอยู่บ้านหลังนี้จะรวยด้วยนะจะบอกให้ เอาล่ะนะคะเราจะไปสายมูกันแล้วนะคะ ใครที่อยากรวยขอเจ้าที่บ้านหลังนี้เลยค่ะขอเลย ขอให้ลูกทำมาค้าขายไม่ใช่ขอเงินขอทอง <laughs> ขอให้ลูกทำมาค้าขายกิจการเจริญก้าวหน้าร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดทำการสิ่งใดขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะ คำว่าอุปสรรคติดขัดจะได้เกิดมีแก่ลูกอีกต่อไปเลยนะคะ ท่านนั่ง อยู่ดูแลทุกๆคนอยู่นะคะด้วยความรักจริงๆนะคะด้วยความรักความเมตตาที่มีต่อเพื่อนๆจริงๆเลยนะคะแล้วก็ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเริ่มทำอะไรนะคะเริ่มต้นทำอะไร ที่มันเป็นใหม่ๆอะนะคะบอกท่านด้วยนะคะท่านจะให้พรนะคะอย่างเช่นวันนี้ลูกจะเริ่มขายอันนี้นะคะวันนี้ลูกจะเริ่มต้นทำกิจการนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกท่านนิดนึงนะคะ ท่านจะประทานพรให้เพื่อนๆนะคะจะดูแลอย่างดีเลยอ่ะ พลังงานอบอุ่น อ่อนโยน เต็มไปด้วย ความรู้สึกปลอดภัยอะนะคะแล้วก็ เต็มไปด้วยพลังงานดีๆนะคะกองนี้สุดยอดไปเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทั้ง3กองนะคะถามว่าพลังงานแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกบ้านนะคะ ที่ได้รับพลังงานดีๆจากเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะคะเวลาที่เพื่อนๆทำบุญนะคะนึกถึงท่านนิดนึงนะคะ ส่งบุญกุศลส่งความรักก็ได้นะคะจิตใจที่ดีๆของเพื่อนๆนะคะ ให้กับท่านนะคะแล้วก็ระลึกถึงท่านในวันที่เรามีความสุขเราก็ระลึกถึงท่านนะคะอยู่เย็นเป็นสุขได้ขอพลังงานเจ้าที่คุ้มครองลูกด้วยนะคะมีความทุกข์ก็ ขอให้พลังงานแห่งเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนาะปัดเป่าทุกข์ภัยให้ลูกด้วย นะคะ แล้วชีวิตเพื่อนๆจะดีขึ้นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ